พลพรรคนักปรุง plus
เราจะมาทำเจ้าตัวโคโค่บอมด้านนอกนะครับ ซึ่งเปลือกของเขาเนี่ยเป็นช็อกโกแลต shell เราจะใช้พิมพ์ที่มีลักษณะเป็นครึ่งวงกลมพลเลือกแบบนี้นะครับ ก็คือประมาณสักนิ้วครึ่ง เนื่องจากว่าเป็นขนาดที่พอเราใส่ผงโกโก้ mix ลงไปนะครับ มันกำลังดีไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป และเมื่อเราประกบกันเป็นลูกแบบนี้ครับ ขนาดของเขาก็คือยังสามารถลงแก้ว แก้วกาแฟ แก้วช็อกโกแลตร้อนได้นะครับ ในการทำช็อกโกแลต shell วันนี้นะครับ เพื่อความง่ายพลเลือกใช้ Intense Dark Compound ซึ่งเป็นช็อกโกแลต coin นะครับ เป็นตัวเหรียญๆนะครับ ตัวนี้จะมีรสชาติของช็อกโกแลต และก็สีที่เข้มข้นทีเดียวนะครับ ใช้การง่ายครับผม เพราะว่าเขามาเป็นเหรียญๆอยู่แล้ว เพื่อนๆสามารถตุ๋นบนน้ำร้อนก็ได้นะครับ เพื่อละลาย หรือว่าถ้าเผื่ออยากจะง่ายกว่านั้นเข้าไมโครเวฟแต่อย่าใช้ระยะเวลานานนะครับ ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ วินาที ออกมาคนเล็กน้อย แล้วก็เข้าอีก ยี่สิบ วินาที ออกมาคนอีกครั้งหนึ่งก็ละลายดีแล้วครับ คนนิดนึงนะครับ ถ้าร้อนไปเนี่ยมันจะเหลว พอมันเหลวปุ๊บ เวลาใส่พิมพ์ปุ๊บ มันจะเคลือบได้บางเกินนะครับ เสร็จแล้วนะครับ พลก็จะตักส่วนผสมประมาณสักหนึ่งช้อนชานะครับ เราใช้หลังช้อนครับผม ดันช็อกโกแลตให้ขึ้นมาถึงขอบพิมพ์ครับ หลังจากนั้นเราจะแช่ตู้เย็นประมาณ สาม นาทีครับ ช็อกโกแลตจะเซตตัวนะครับ พอเขาเซตตัวปุ๊บ เดี๋ยวผมจะเอาช็อกโกแลตที่เหลือเนี่ยตรงนี้เข้าไมโครเวฟอีกสักประมาณ สิบ วินาทีก็พอครับ แล้วก็เคลือบครั้งที่สองก่อนที่จะแช่เย็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ สาเหตุที่เราต้องทำสองรอบนะครับ ถ้าเผื่อช็อกโกแลตบางไปเนี่ยเวลาเราออกจากพิมพ์บางทีมันจะ มันจะแตกหักง่ายครับผม แต่ไม่ต้องทำถึงสามนะครับ เพราะว่าถ้าหนาเกินไปเนี่ยก็ไม่ดี หนาเกินไปมันจะทำให้พื้นที่ที่เราใส่เจ้าตัวโกโก้มิกเนี่ยมีน้อยลง ให้ถึงขอบพิมพ์นะครับ เพราะเราจะต้องเอา สองชิ้นมาประกบกัน รอบที่สองนะครับ กลับไปแช่เย็นครั้งนี้เราต้องการให้แข็งสมบูรณ์เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เราจะแช่ทั้งหมด สิบ นาทีด้วยกันครับ ซึ่งระหว่างเราแช่เย็นเดี๋ยวเราจะมาเตรียมตัวโกโก้มิกซึ่งจะเป็นตัวไส้ที่อยู่ด้านในกันครับโกโก้มิกซ์คืออะไรครับ ก็เป็นเหมือนช็อกโกแลต ทรี in วัน นะครับ เรียกว่ามีส่วนประกอบของน้ำตาล มีส่วนประกอบของนมผงอยู่เล็กน้อยนะครับ โกโก้ที่พลเลือกใช้มาเป็นโกโก้มิกซ์นะครับ ก็คือทิวลิปโกนั่นเองครับ ทิวลิปโกเป็นผงโกโก้ที่เหมาะกับการทำเครื่องดื่มนะครับ จุดเด่นของเขาก็คือไขมันที่สูงถึง ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ขั้นตอนการผลิตทุกอย่างทำที่ฝรั่งเศส แล้วก็ใช้เมล็ดโกโก้สายพันธุ์ดีจากแอฟริกา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้นะครับพลตวงไอซิ่งไว้แล้วนะครับ พลใช้ประมาณ สี่ ช้อนโต๊ะ พลก็จะใช้ผงโกโก้ สี่ ช้อนโต๊ะเช่นเดียวกันครับ นมผงครึ่งส่วนนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สอง ช้อนโต๊ะครับ แล้วเราก็จะผสมให้เข้ากัน แต่วันนี้เราจะสร้างความพิเศษให้กับโกโก้มิกของเราโดยการที่จะนำเข้าไปอยู่ในช็อกโกแลต shell เพื่อทำเป็นช็อกโกแลต bomb นั่นเองครับ ซึ่งตอนนี้ช็อกโกแลต shell ของเราแข็งแล้วครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเอาออกจากตัวแม่พิมพ์กันนะครับพลขอใส่ถุงมือแล้วกัน ถุงมือก็จะช่วยทำให้เราไม่ทิ้งรอยนิ้วมือไว้นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆอันโมออกมานะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะมีลักษณะเป็นครึ่งวงกลมแบบนี้นะครับ เพื่อนๆลองหาอะไรก็ได้ที่เราทำงานสะดวกนะครับ วันนี้พลจะวางไว้บนแก้วลักษณะนี้นะครับ ส่วนอีกครึ่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เขาเป็นฝาปิด อ่า เสร็จแล้วนะครับ เราจะหยอดตัวโกโก้ของเราลงไปครับ ถ้าเราชอบมัสเมลโล่นะครับ เราก็สามารถวางมัสเมลโล่ลงไปได้นะครับ เราก็ครอบด้วยฝาช็อกโกแลตครับ เราจะทำให้ช็อกโกแลตสองตัวเนี้นะครับติดกันง่ายๆครับ เดี๋ยวพลจะละลายช็อกโกแลต compound อีกส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้พู่กันเล็กๆครับ ระบายตรงรอยต่อของเขาทั้งหมด หนึ่งนาทีก็แห้งแล้วครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ พลก็เลยทำอีกชุดหนึ่งเลยละกัน แล้วเดี๋ยวพลจะแต่งด้านบนด้วยตัว white chocolate นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอา white chocolate compound เนี่ยครับ ใส่ถ้วยที่ทนความร้อนครับผม เข้าไมโครเวฟครับ และแน่นอนนะครับ เราก็สามารถตกแต่งด้วยมัสเมลโล่อีกครั้งก็ได้เช่นเดียวกัน เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะลองต้มนมร้อนๆนะครับ แล้วลองมาดูกันว่าเวลาที่เพื่อนๆรับประทานเนี่ยเราทำยังไงกันบ้างครับ ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งให้เพื่อนๆได้เพลิดเพลินไปกับโกโก้แก้วโปรดในคุณภาพพรีเมียม ลองทำกันดูนะครับ หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ